วันนี้เราจะพาทุกคนไปตะลุยกินสตรีทฟู้ดในตลาดหลังมหาลัยจีน มาดูกันว่า 200 หยวนหรือ 1,000 บาทไทย จะมีสตรีทฟู้ดจีนอะไรให้เรากินบ้าง หลังจากไม่ได้ลงคลิป YouTube ไปนาน ช่วงนี้ประเทศจีนเข้าช่วงหน้าร้อนแล้วทุกคน ตลาดหลังมหาลัยเราก็มีร้านใหม่ๆมาเปิดเยอะเลย
你好，这个可以打包吗？我来一个番茄味牛排的，20是吗？20块是吗？多少钱？好。
เปิดมาด้วยสเต็กเนื้อกระทะร้อนที่เราเล็งมานาน พอสั่งปุ๊บพี่เขาก็ตอกไข่ใส่กระทะร้อน ตามด้วยสเต็กเนื้อพริกไทยดำชิ้นใหญ่ที่เอามาตัดให้เป็นชิ้นเล็ก ทำไม ตัดเสร็จพี่เขาก็ราดน้ำมันลงไปเพิ่มแบบนี้เลย คือถ้า 100 บาทพี่เขาจะใส่มาทั้งเนื้อไข่เส้นขนาดนี้ ความเนื้อย่างบนกระทะร้อนๆก็คือหอมกำลังดี ยืนข้างเตาดูพี่เขาทำก็คือน้ำลายไหลไป
对对对。
ซอสร้านนี้ก็จะมีแบบพริกไทยดำแล้วก็มะเขือเทศปกติเลย อยากจะรู้เหมือนกันว่าสปาเกตตี้กระทะร้อนที่จีนจะรสชาติเป็นยังไง เปิดกล่องมาก็จะเจอไข่ดาวโปะเป็นเส้นแบบนี้
เนื้อวัวแบบสเต็กวัว อันนี้ 20 หยวนนะทุกคน ก็คือ 100 บาท ได้เนื้อแบบอันนี้เลย เนื้อกระทะร้อน
ขอลองเส้นก่อน อันนี้เรียกว่าอะไรมักกะโรนีอ่ะ
เราว่าหน้าตาก็ดูดีแต่ก็ไม่รู้ว่าเส้นจะจืดไหม
หอมกระทะมาก ลองเนื้อ
100 ได้สเต็กเนื้อมาขนาดนี้เราก็กินไปแบบไม่ได้คิดอะไร
แกอร่อยมาก นุ่มมาก นุ่มลืม นุ่มแบบ
ไม่ทำไมมันนุ่มขนาดนี้
ไม่รู้อ่ะ อาจจะเป็นเนื้อหมัก
อร่อย
จริง เดี๋ยวกัดให้ดู คือนุ่มแล้วก็หอมกระทะมาก
เจอแล้วเนื้อกระทะร้อนที่จริงใจ ไม่รู้เขาหมักยังไงแต่เนื้อเขานุ่มกว่าสเต็กไก่อีกอะทุกคน ซอสมะเขือที่ราดมากินกับเส้นก็คืออร่อยเลย ยิ่งมีไข่ดาวทอดกรอบๆราดซอสฉ่ำๆบอกเลยว่าประทับใจ เปิดร้านแรกมาอร่อยแบบนี้ก็คือปิดคลิปได้เลยไหมอ๋อลืมไปเราไป F ขนมของจีนมาด้วย1อัน
这个是什么？
紫米的、桂花的、芒果的、红豆的、蔓越莓的、火龙果的。
芒果吧。
芒果。
对。
ตอนแรกว่าจะรสข้าวเหนียวดำมา แต่ว่าอันนี้ค่อนข้างแปลก อยากรู้ว่ารสชาติยังไง
ขนมอันนี้เราเห็นบ่อยมากเลยทุกคน จะเป็นข้าวเหนียวแท่งๆเสียบไม้ feel ข้าวหลามของไทยเลย อยากจะรู้เหมือนกันว่ารสมะม่วงรสชาติเป็นยังไง
ข้าวต้มมัดแต่ไม่มีกล้วย รสชาติเหมือนเลย เหนียว
เพื่อนถามถ้าจะกินเปื้อนตั้งแต่มือยันขาขนาดนี้ เอาดีๆมึงก็อาบน้ำเชื่อมไปเลยดีกว่าไหม ข้าวต้มมัดกินมะม่วงก็เพลินดีแต่เราว่ามันแน่นไป
你好，来一个肉夹馍，肥瘦，
青椒要不要？
不要，
不要青椒是吧？
多少钱？
สตรีทฟู้ดจีนเป็นสวรรค์ของคนรักแป้งเลย แล้วร้านส่วนใหญ่ก็คือจะปั้นแป้งสดๆอบในเตาแบบนี้เลยทุกคน ถ้าทุกคนเดินดูในตลาดก็จะเห็นว่าเตาแต่ละร้านไม่เหมือนกัน ใครเป็นสาวกสามชั้นบอกเลยว่าต้องถูกใจเมนูนี้แน่นอน เห็นสามชั้นตุ๋นไปเปื่อยในหม้อเราก็คิดเลยว่ามันจะไม่อร่อยได้ยังไง พี่เขาก็จะสับให้ละเอียดแล้วใส่ไปในแป้งกรอบๆที่อบไว้ ยิ่งตักซุปราดเข้าไปก็คือ
你吃辣椒要吗？
都不要，谢谢。น่ากินมากร้อนๆเลย ปังแบงมากแก
อร่อย แป้งแบบว่าหนึบๆเค็มกำลังดี ข้างนอกกรอบนิดนึง ไม่ใช่เค็มกำลังดี เนื้อค่อนข้างเค็ม <laughs> แต่กินกับแป้งแล้วมันก็พอดีอ่ะ
เราเลือกแบบเอาทั้งมันทั้งเนื้อ 7 หยวน 35 บาทก็ไม่คิดว่าหมูจะมาเยอะขนาดนี้ แป้งปั้นสดของเขาจะอบมาแห้งๆ กินกับหมูตุ๋นข้างในก็คือฉ่ำกำลังดี
我要饼和鸡蛋。
一个饼加一个鸡蛋，
对，还加这两个，
这两个肉，
还加鱼豆腐。
啊，加一串鱼豆腐，
两个鸡蛋可以吗？
可以。
好的。
多少钱？
6块9块10块，正好10块钱。
啊。
ถ้าแป้งไส้หมูตุ๋นคือสวรรค์ของคนรักมัน แรปจีนร้านนี้ก็น่าจะเป็นสวรรค์ของคนรักของทอดตัวจริง พอสั่งปุ๊บพี่เขาก็หยิบแป้งมาปั้นใหม่ออเดอร์ต่อออเดอร์แบบนี้ ถ้าใครคิดว่ามันดู healthy ดี เราก็จะบอกว่านี่ไม่ใช่ wrap แบบที่ทุกคนคิดไว้ แป้งตอร์ติยาแป้งเคบับน่าจะต้องลบออกไป พอร้านนี้เขาเอาแป้ง wrap ไปทอดในน้ำมันเดือดๆแบบนี้เลยทุกคน ทอดอยู่ไม่กี่วิแป้งก็จะพองขึ้นมาแบบนี้เลย ตั้งแต่อยู่จีนมาก็เพิ่งเคยเจอ wrap ทอดร้านนี้เป็นร้านแรกเหมือนกัน ไข่ที่เพิ่มไว้พี่เขาก็เทลงไปในน้ำมันแบบนี้เลย ทอดทั้งแป้งทั้งไข่แบบนี้มันจะไม่อร่อยได้ยังไง แป้งเสร็จพี่คนก็ทาซอสตามด้วยฟองเต้าหู้ โปะแฮมลมควันตามด้วยกุนเชียงสไลด์แผ่นบางๆ ไข่เจียว2ฟองบนเตาก็ย้ายขึ้นมาอยู่บน wrap พอดี คือถ้า wrap 50 บาทที่จีนจะได้ออกมาชิ้นใหญ่ขนาดนี้ บอกพี่เขาเอาแบบผักไม่มี
辣椒吃吗？
不吃。
พี่เขาก็ม้วนฉับๆๆแล้วเอาถุงพลาสติกสวม wrap ไปแบบนี้เลย
来，好嘞。
谢谢。ชิ้นใหญ่มาก ใหญ่หง 10 หยวนอะมีอยู่จริง โอ้ยร้อน
แรปรวมของทอดมิติใหม่ของแรปใครจะว่าไง ศาสตราจารย์ลิ้นถูกใจสุขภาพก็ถูกลืม
ลาเลน
กัดเข้าไปคำแรกก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเนื้อแป้งเขาจะเป็นแบบนี้ทอดน้ำมันเดือดๆความกรอบสักนิดก็ไม่มีจะมีความนุ่มๆหนึบๆอร่อยมากทุกคน
เห็น แป้ง
ถ้าทุกคนเคยกินของทอดเสียบไม้ที่ไทยไส้ข้างในก็คือรสชาติเหมือนแบบนั้นเลย หวานๆเค็มๆขอยกให้เป็นสวรรค์ของคนรักของทอดตัวจริง
你好，要一个卤肉烧饼4块。
7块的哈。
对，这个是凉粉吗？
哦，对，有点像凉粉， <laughs> 你还知道凉粉呢？
对， <laughs> 吃过一次。
ถ้าทุกคนอยากลองกินเนื้อแปลกๆที่ไม่มีที่ไทย
我不要蔬菜。
不要青菜，
对对，
不要青椒吗？
都不要，
这个不要，
都不要。
辣椒要不要？要一点是吧？
不要不要。
不要了。
เราก็อยากนำเสนอแป้งไส้เนื้อลา มีครั้งหนึ่งเราซื้อเคยเล่าให้ฟังว่าที่จีนถึงขนาดมีคำพูดที่ว่าบนฟ้ามีเนื้อมังกร ส่วนบนโลกก็มีเนื้อลา พูดขนาดนี้แน่นอนว่าเราก็ต้องมาลองหากิน
谢谢。ไซส์กำลังดีอ่ะ เป็น feel แป้งพายอ่ะ เหมือนแบบแซนด์วิช pocket อ่ะทุกคน แต่เป็นเนื้อลา 你好，要一个荤素的。
อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกว่าอะไร มาทีไรคนก็ต่อแถวตลอดวันนี้เลยจะมาลองกิน
荤素。
ดูจากแป้งแล้วว่าคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวปากหม้อของบ้านเราเลย แต่เครื่องข้างในของร้านนี้เขาทำมาหลากหลายจริง มีทั้งมันฝรั่งบดมันฝรั่งขูดเส้น ทุกอย่างที่วางอยู่ก็คือใส่ลงไปหมด
一点点，4块5是吗？
ใส่พริกนิดหน่อยตามด้วยซอสถั่วปิดท้าย จากสตรีทฟู้ดจีนทั้งตลาดนี้น่าจะ healthy ที่สุดแล้วไหม ได้ของเขามาเยอะเราก็เลยเดินหาร้านของหวานไป
这个怎么卖呢？
1元到5元。
1元到5元。
啊。
我来抹茶一个，这个，
榴莲呢？
对对，这个是
巧克力。
来一个，
还要别的吗？
哪个比较好吃呢？
这个红丝绒喜欢吃吗？要这个瑞士卷，就这个草莓抹茶巧克力，
来一个草莓吧。
草莓吧。
好。
มาเจอร้านเค้กน่ากินถูกใจก็เหมามาเลยกล่องนึง
อันนี้คือเนื้อลานะทุกคน เป็นเนื้อลาแล้วก็เป็นแป้งคล้ายๆเหลียงเฟินแต่ไม่รู้เรียกว่าอะไรอ่ะ หอมแบบหอมเนื้อแล้วก็หอมกระทะจริงอันนี้เคยกินไปแล้วรอบหนึ่งเมื่อวาน <laughs> อร่อยแป้งพายอ่ะกินกับเนื้อข้างในกับแป้งนิดนึงคือแบบ
เนื้อลาก็จะสไลด์มาบางๆ feel แฮมแบบนี้เลยเราว่าเป็น feel เนื้อลมควันแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะอธิบายยังไง กินเสร็จก็มาต่อด้วยแป้งที่เหมือนก๋วยเตี๋ยวหลอดไส้ผักที่เราไป F ไว้ ตอนแรกก็คิดว่ารสชาติน่าจะไม่ถูกใจ
หอมมากหอมแบบความซอสถั่วแล้วก็แบบพริกอะแล้วมีน้ำมันงาด้วยมั้งนัวปั้นนี้ 4.5 หยวนประมาณเท่าไหร่นะ 22.5 บาท ข้างในมีหลาย layer มากทุกคน มันบด มันฝรั่งเส้น แครอท ผัก แล้วก็มีเนื้อ แล้วไม่รู้มีอะไรอีกไหม เยอะมาก
พอเคลียร์ของคาวลงท้องไปก็มาต่อของหวานที่เรารอคอย
75 บาท ถูกหรือแพง เครปเค้กทุเรียน มาการองชาเขียว เค้กช็อกโกแลต แล้วก็โรลสตรอเบอรี่ซื้อมาแบบไม่คาดหวัง มาการองชาเขียวนะ
เริ่มต้นที่มาการองชาเขียวที่จริงใจ หน้าตาน้องดูใช่เราก็กัดเข้าไป ทำไม
เขียวมาก ลองนี้ดีกว่า เค้กทุเรียน
เค้กทั้งกล่องนี้เฉลี่ยแล้วตกชิ้นละไม่ถึง 20 เองทุกคน
อร่อยหอมทุเรียนมาก อันนี้ก็ราคา
เราว่าก็อาจจะมีอร่อยบ้างไม่อร่อยบ้างสลับกันไป อย่างเครปทุเรียนอันนี้
เค้กช็อกโกแลตเหมือนชิฟฟ่อนช็อกโกแลต
กับเค้กช็อกโกแลตก็ดีกว่าที่เราคิดไว้ เนื้อเขาจะไม่ได้นุ่มไม่ได้ฉ่ำเหมือนคาเฟ่เค้กทั่วไป แต่เป็นราคาที่จริงใจ
โรลสตรอเบอรี่ ใช่มาก ตรงนี้คือแข็งเลยอ่ะ มันขนมปังที่แบบตั้งทิ้งไว้อ่ะ ลองกินข้างใน
你好，来一个芝士肉松和奶油奥利奥，还要芝士香肠5块是吗？
芝士肉松奶油奥利奥，
对，
芝士香肠，
对，
要三个吗？
对，
三个是8块。
好的，好的。
ในตลาดหลังมอเราจะมีร้านขนมอันนี้เยอะเลย คนจีนจะเรียกกันว่าเชอหลุนปิ้ง ร้านนี้เพื่อนแนะนำมาบอกว่าไส้เขายืนหนึ่งจริง มองไปหลังร้านข้างๆคุณลุงก็จะเห็นไส้10 กว่าอย่าง ที่สำคัญชิ้นหนึ่งคุณลุงใส่ไส้ไปแบบจุใจ ข้าวโพดก็โปะแล้วโปะอีกจนข้าวโพดวิ่งหนีไป คุณลุงก็ยังโปะต่อไปไม่มีท้อเลย 3 ชิ้น 40 บาทแล้วว่าเทียบกับไส้ที่ให้มาขนาดนี้ คุณลุงก็พิถีพิถันทำไล่ไปทีละอันกำลังดี ใส่ไส้ไปแน่นเกินก็เลยต้องเชื่อมประกบ2ชั้นแบบนี้ละภัย
谢谢。
ไส้นมสดโอริโอทะลักแบบนี้หาได้จากที่ไหนอีกไหมแป้งเขาจะไม่กรอบแต่ก็ไม่ได้นุ่มไป ของเรา2ชิ้นไส้หมูหยองกับทุเรียน กินจนหมดก็เพิ่งรู้ว่าไส้อยู่ก้นถุงไปแล้วครึ่งนึง
你要啥关？
红糖玫瑰冰粉，
好，加冰不加？
加多一点冰可以吗？
好，可以。
好的，多少钱？
9块。
好的。
อากาศร้อนๆแบบนี้กินปิ้งเฟิงคืออร่อยมากทุกคน เนื้อเขาจะหยุ่นๆเด้งๆเหมือนเยลลี่ แช่มาเย็นๆกินแล้วสดชื่นเหมือนเฉาก๊วย ราดน้ำตาลทรายแดงกับน้ำเชื่อมดอกกุหลาบคือที่สุดจริงๆ หน้าร้อนแบบนี้ในตลาดก็มีปิ้งเฟิงมาเปิดมาเยอะเลย เห็นสารพัดเครื่องของร้านนี้น่าจะเรียงกันได้หนึ่งกำแพงเมืองจีน โคตรเยอะเลยทุกคน
还要一个水果冰沙可以吗？
好，要冰沙要什么口味？
有什么口味？
西瓜的、草莓的、菠萝的都可以，百香果的都可以。
可以拼吗？
拼不了，我它那个冰沙是拼不了的，冰沙没有小料，只是冰沙啊。
อ๋อ没有小料雪花冰呢？
雪花冰有小料乖。
那有，那要雪花冰，
好，
牛奶的。
好，牛奶雪花饼一份啊。
12元是吗？
对。
นอกจากสารพัดท็อปปิ้ง1กิโลหน้าร้าน มองไปหลังร้านเครื่องทำบิงซูก็มี เครื่องปั่นเครื่องทำสายไหมนี่มันคาเฟ่ท่านหนึ่งแล้วไหม
อ๋อ
送你的。
我们啊，谢谢。ถือกลับยังไงทีนี้
叔叔在练手法。 <laughs>
<laughs> 可以要奥利奥多一点吗？
可以，
谢谢。
不客气。
ซื้อบิงซูหนึ่งถ้วยได้สายไหมมาอีกหนึ่งแท่ง เราก็รีบกระเตงทุกอย่างแล้วเดินกลับไป เปิดมาด้วยปิ้งเฟิร์นหน้าแน่นสะใจ
แต่เครื่องเยอะนะดูนี่ อันนี้เป็นแบบปิ้งเฟินดั้งเดิมเขาจะมีแบบนี้อะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นบ๊วยแผ่น แล้วก็เป็นพวกลูกเกดกับถั่ว ข้างล่างจะเป็นปิ้งเฟินแบบนี้เลย โอ้ยไม่เห็นข้างล่างสักที นี่ อร่อย แต่มันแห้งไปหน่อย
เครื่องก็คือสาดมาเหมือนแม่ค้าสะใจ ตักเข้าไปแทบจะไม่เจอปิ้งเฟิร์นกับน้ำเชื่อมแล้วทุกคน แต่พอน้ำแข็งละลายนิดนึงก็พอดีเลย แต่เชื่อไหมว่าหลังโรงเรียนเราไม่ได้มีแค่ตลาดเหมือนที่ทุกคนเข้าใจ กินมาจนเหนื่อยแล้วก็ยังไม่ถึงงบที่ตั้งไว้
小份儿微辣的，
微辣的，
对，
餐具要两套，
两套，
加菜不加？
里面有面吗？
有面，有免费的，米面都随便吃。
什么面？
烩面那不加了吧？
啊，不加了。
一共41。
กะว่าถ้าร้านนี้ไม่อิ่มก็จะไปต่อร้านต่อไป แต่ดูทรงแล้วว่าน่าจะได้จบที่ไก่ถาดนี้แล้วทุกคน
แกลองเอามือเทียบได้ปะ เสี่ยวเฟินแบบใด ใหญ่มาก โอ้
ถ้าสั่งไก่จานเล็กแล้วจะมาเป็นถาดลงทานขนาดนี้ พอพี่เขาบอกว่าข้าวเปล่ากับเส้นเติมฟรี เราก็อยากจะบอกพี่เขาว่าเปิดเป็นร้านบุฟเฟ่เลยได้ไหม ใส่เท่านี้น่าจะกินกันได้ 4-5 คนที่ไทย ข้างในก็จะมีมันฝรั่งทอดหอมหัว ไก่พร้อมกระดูกผัดมากับซอสฉ่ำๆโคตรน่ากิน คำแรกขออนุญาตเปิดด้วยหนังไก่ชุบซอสแบบนี้ กัดเข้าไป1คำฉ่ำกำลังดี
มันฝรั่ง
เอาจริงแล้วว่าเมนูนี้เบิ้ลข้าวได้เลย3ชาม เนื้อไก่เขาจะมีความนุ่มเหมือนตุ๋นมา ยิ่งตักซอสไปราดกับข้าวแล้วกินด้วยกันบอกเลยว่า
หนังไก่อร่อยมาก
หุยเมียนที่สั่งไว้ก็มาพอดี อันนี้จะเป็นเส้นสดยื่นมือออเดอร์ต่อออเดอร์เลยทุกคน ถ้าไม่ติดว่ากระเพาะเหลืออันเดียว เป็นไปได้ก็อยากสั่งเส้นเพิ่มอีกสัก3ชาม คิดภาพเส้นทำมือหนาๆเนิบๆฉ่ำซอสแบบนี้ ยังไม่ได้ลองกินแต่ศาสตราจารย์ลีรู้แล้วว่ารสชาติน่าจะดี
แต่มันหนึบ
เราก็โซโล่เส้นตามด้วยข้าว จนข้าวที่ตักมาหมดก็เลยไปตักข้าวใหม่ จนข้าวใหม่ที่ตักมาหมดไก่ยังไม่หมดเลยทุกคน ใครอยากหาสตรีทฟู้ดจีนราคาถูกแถวมหาลัยเขาทำถึงจริง งบ 1,000 บาทที่บอกว่าจะกิน กินมาหลายมื้อกินจนเหนื่อยแล้วก็ยังไม่หมดเลยทุกคน